ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ สิ้นสวยสักเพนเสื้อตัวงามบ่เคยได้เห็น เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ อยู่กทม สานก่อเพื่อแม่ทุกอย่าง ทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝันวันรอ ได้เงินบาทใด อย่ารอให้แม่ต้องเอ่ยขอ ส่งรายเดือนมารอ คงพอให้แม่สบาย ผ้าสิ้นพื้นใหม่ ถูกใจซื้อมาใช้หน่อย อาหารอร่อย ถูกปากแม่อย่าห้ามใจ งานหนักงานเบา จ้างใครเขาทำแทนก็ได้ เก็บแรงไว้กอดลูกชาย ในวันที่กลับคืนนา ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใดบั่นทอน ปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียดายดอกนะแม่จ๋า ขอเพียงวันลูกคืนนา ได้เห็น แม่มีสุขใจ สวัสดีครับผมไอ้หนุ่มโคราชมาเซอร์รายงานตัวตอนสายๆครับผม เมื่อคืนฝนตกหนักครับ ตกจนเช้าใกล้แจ้งนี่แหละ ก็เลยออกมาหาเก็บผักหวาน ต้นที่เฝ้าไว้โอ้ย ยอดกำลังงามเลย เสียจนได้ เฝ้ามานานครับต้นนี้ เดี๋ยวแกงไปฝากทุกคนนะครับเด้อเดี๋ยวกินเผื่อดา <laughs> ฟังเสียงไปก่อนคือเก่าตอนนี้ทนฟังไปก่อนเด้อ ความหมายมันดีเสียงไม่ดีดอกแต่ความหมายมันดีก็เลยลองให้ฟังครับผม สวัสดีทุกคนครับผมเดี๋ยวแกงไปฝาก เตรียมตัว อร่อยได้เย็นนี่ ครับผมสวัสดีครับ